การดูแลรักษากรณีของเคสเชื้อไวรัส RSV กับหมอหมวยแพทย์ทางเลือกนะคะ ในการดูแลแพทย์ทางเลือกฉบับของหมอหมวย จะดูแลในเรื่องของโภชนาการบำบัดธรรมชาติบำบัดนะคะ การทำความเข้าใจกลไกของร่างกาย แล้วก็สนับสนุนให้ร่างกายทำงานตามกลไกของเขาอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะไม่กินยาหรือทำสิ่งใดเพื่อขัดขวางกลไก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้การรักษาหายขาดและมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อในปัจจุบันหรือเชื้อที่จะเกิดใหม่ในอนาคต ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราดี เราก็จะอยู่รอดในทุกๆโรคระบาดนะคะ ทีนี้ ช่วงนี้จะมีข่าวเรื่องของเด็ก 5 เดือนเสียชีวิตจากเคสของการติดเชื้อ RSV วันนี้หมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาแบบแพทย์ทางเลือก เนื่องจากเชื้อ RSV เป็นเชื้อไวรัสที่ในแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะจะใช้วิธีการรักษาตามอาการนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ภูมิคุ้มกันดี เด็กที่ภูมิคุ้มกันดีจะเป็นต่อนะคะ จะมีอาการน้อยหายไวหรือติดเชื้อก็ไม่ ได้รับเชื้อก็ไม่ติดเชื้อได้ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เรามาทำความรู้จักเชื้อไวรัส RSV กันก่อนนะคะ เชื้อไวรัส RSV เป็น เชื้อไวรัสที่ แพร่กระจายในระบบทางเดินหายใจนะคะ ส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอในเด็ก เนื่องจากว่า ภูมิคุ้มกันของเด็ก โดยเฉพาะเด็กก่อน 7 ขวบเนี่ยภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราจะเจอได้บ่อยมาก โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาว นะคะ เชื้อ RSV กำลังระบาดมากๆเลยนะคะ และทีนี้ในการติดเชื้อเนี่ยก็จะพบเรื่องของสารคัดหลั่งนะคะ อาจจะน้ำมูกน้ำลายนะคะ แล้วก็เชื้อไวรัสเนี่ยแพร่กระจายง่ายในอากาศทั่วๆไป คือไวรัสเนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายมาก แล้วก็สามารถติดได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ย ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีคือป้องกันภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีนะคะ ต่อให้รับเชื้ออะไรเราก็ไม่ติดเชื้อ ถึงได้รับเชื้อเราก็จะป่วยน้อยมากนะคะ ทีนี้ระยะการฟักเชื้อของเชื้อ RSV เนี่ยประมาณ 5 วัน 2-4 วันแรกเนี่ยจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการไข้ มีไอ มีจาม มีน้ำมูกนะคะ แล้วก็มีอาการตามระบบทางเดินหายใจ ซึ่งตัวไวรัสตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาเหตุของไข้หวัด แล้วก็รวมถึงหลอดลมอักเสบเลยนะคะ เจ้าไวรัส RSV นี้ ทีนี้อาการนะคะ เมื่อ พ้นรอบประมาณ ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะเพิ่มการอักเสบเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลอดลมอักเสบ กล่องเสียงอักเสบปอดบวมนะคะปอดอักเสบซึ่งเคสของน้องล่าสุดนี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวปอดอักเสบแหละนะคะมีไข้บางทีก็มีไข้สูงมีไอแรงมีอ่อนเพลียหายใจคืดคาดได้นะคะแล้วก็มีเสมหะในลำคอมากโดยเด็กส่วนใหญ่ก็จะมีไข้สูง39องศาขึ้นนะคะไอจนอาเจียนหายใจหอบได้นะคะแล้วก็อาเจียนจนแล้วก็มีการไอจนเรียกอกบุ๋มนะคะไอมากแล้วก็หายใจลำบากมีเสียงคืดคาดนะคะก็จะพอมีภาวะป่วยแบบนี้ก็จะทานได้น้อยซึมปากซีดเขียวอันนี้ต้องระวังถ้าถึงขนาดที่ทานข้าวได้น้อยโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต่ำกว่า1ปีเนี่ยเริ่มทานข้าวได้น้อยเริ่มซึม ปากซีดเขียวพวกนี้ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ ตามที่แจ้งไปคือไวรัสตัวนี้ไม่มียารักษา เฉพาะทางนะคะส่วนใหญ่ก็คือรักษาตามอาการนะคะทีนี้มาดูการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกบ้าง ในระบบของแพทย์ทางเลือกเนี่ย เราจะทำความ รู้จักกับกลไกของร่างกายก่อนร่างกายเนี่ยก็จะมองว่าไม่ว่าเชื้อใดๆที่รับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นไวรัสตระกูลไหนก็ตามนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะคะสำหรับร่างกายมันคือสิ่งแปลกปลอมมันคือเชื้อโรคทั้งหมดเขาไม่ได้แยกว่ามันคือพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรสำหรับร่างกายคือสิ่งแปลกปลอมทั้งหมด ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเขาจะออกทำงานเมื่อเขาจับได้ว่ามีเชื้อโรคเข้าบุกรุกนะคะถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราดีและแข็งแรงเขาก็กำจัดเชื้อได้ก่อนที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายเข้ามาส่วนใหญ่เขามันก็จะเจาะไปในเม็ดเลือด แดงแล้วก็กระจายแพร่พันธุ์ได้ไวมากนะคะตระกูลไวรัสเนี่ย ทีนี้ถ้าเราสามารถ สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้ดีแล้วก็กำจัดก่อนที่เชื้อจะ แพร่ได้นะคะโดยเฉพาะ 24 ชั่วโมงแรกเวลาที่ได้เชื้อปุ๊บจะมีไข้ก่อนเลย ถ้าได้รับเชื้อปุ๊บเราจะมีไข้ก่อนเลยนั่นคือสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเขารับรู้แล้วว่ามีเชื้อเข้าแล้วเขาสั่ง ตัวต่อมใต้สมองนะคะ ให้เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาเพื่อที่เขาจะกำจัดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในของแพทย์ทางเลือกอะค่ะเราจะไม่ทานยาลดไข้นะคะเพราะการทานยาลดไข้มันจะยิ่งกระตุ้นให้เชื้อแพร่กระจายได้ไวขึ้นเพราะมันจะไปลดประสิทธิภาพการทำงานของระบบเม็ดเลือดขาวนะคะตัวสมองส่วนตรงที่สั่งให้อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเขาทำมาเพื่อเอื้อให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราวิ่งกำจัดเชื้อได้ไวขึ้นนะคะพอกำจัดเชื้อได้ไวขึ้นในอุณหภูมิที่สูงเขาก็กำจัดได้เร็วนะคะปกติแล้ว 24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่เกิน 36 ชั่วโมงจะกำจัดเชื้อได้หมดนะคะโดยที่ไม่กินยาลดไข้ไปขวาง การทำงานของเขาในระหว่างนี้นะคะถ้าเด็กมีไข้เนี่ยสามารถอบตัวได้การอบตัว จะเป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะกับเชื้อ RSV นะคะเนื่องจากว่าเชื้อ RSV เป็นระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นการอบตัวอบไอน้ำหรือทานการทำกระโจมนะคะง่ายๆเลยให้เด็กนั่งที่เก้าอี้นะคะแล้วก็ใช้กระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าต้มน้ำวางไว้ใต้เก้าอี้แล้วก็หาผ้าผืนใหญ่ๆคลุมโปงไว้นะคะจะเป็นผ้าปูที่นอนก็ได้นะคะผ้าผืนใหญ่ๆผ้าห่มก็ได้คลุมตัวน้องไว้ครอบตัวเก้าอี้ให้ไอน้ำขึ้นมานะคะอบตัวสัก 5-10 นาทีทุกวันแบบนี้นะคะเขาจะฆ่าเชื้อโรคได้หมดเลยนะคะเชื้อโรคที่ระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะยิ่งมีไข้สามารถอบตัวได้และความร้อนของไอน้ำที่เราอบจะยิ่งช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นกำจัดเชื้อได้ไวขึ้นเชื้อจะไม่ลุกลามหมอเน้นนะ ไม่จำเป็นต้องทานยาลดไข้ปล่อยให้มีไข้ค่ะการมีไข้เป็นเรื่องที่ดีการมีไข้คือเม็ดเลือดขาวเขากำลังกำจัดเชื้อของเขาอยู่อย่าทำลายกลไกของร่างกายนะคะเดี๋ยวนี้ วิธีการลดไข้นะคะ แบบที่หมอบอกเนี่ยใช้กันทั่วโลกนะคะ ปล่อยให้มีไข้เป็นเรื่องที่ดีนะคะไม่ขัดขวางกลไกของร่างกายหมอย้ำเรื่องนี้นะแล้วไข้จะหายไวไม่ลุกลามทีนี้ถ้าเด็กที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอนะคะคือเด็กที่ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยใช้วิธีการของหมอแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กจะแข็งแรงมีพอไข้หายปุ๊บหยุดเลยไม่ว่าเชื้อนั้นจะเป็นเชื้ออะไรทีนี้ถ้าเด็กที่ภูมิคุ้มกัน อ่อนแอแล้วก็มีการใช้ยาฆ่าเชื้อมาก่อนนะคะเด็กกลุ่มนี้จะมีอาการต่อนะคะอาจจะมีไอมีการอักเสบร่วมได้เราต้องสังเกตอาการของลูกถ้าเผื่อมีอาการไอเนี่ย สิ่งที่แพทย์ทางเลือกใช้ละกันนะคะเราต้องดูแลเรื่องอาหารและเราต้องกลับมาดูแลเรื่องอาหารเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและถ้าที่บ้านมีนะคะส่วนใหญ่แล้วหมอจะให้ทานถ้าเรากังวลหมอจะให้ทานตัวชุดต้านเชื้อของแพทย์ทางเลือกเขาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะเขาคือสารอาหารที่เม็ดเลือดขาวต้องใช้นะคะในการสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองแล้วก็ ผลิตในออกไปกำจัดเชื้อโรคนะคะตัวชุดต้านเชื้อก็จะมีกลุ่มของวิตามินซีด้วยมีกลุ่มของ เคอร์คิวมินที่ต้านการอักเสบแล้วก็เป็นสารอาหารที่บำรุงตัวเม็ดเลือดขาวนะคะหมอบอกแล้วว่าเราจะไม่ทำลายกลไกของร่างกายแต่เราจะส่งเสริมและสนับสนุนกลไกของร่างกายให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะถ้ากังวลสามารถทานชุดต้านเชื้อได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้ามีอาการไอและอักเสบนะคะในเด็กที่ภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำเนี่ยแล้วก็การดูแลอาหารไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยสามารถทานตัวที่เรียกว่าตัวแกมมาออริซานอลนะคะในแพทย์ทางเลือกจะใช้ตัวนี้เป็นสารที่ร่างกายใช้ในการรักษาการอักเสบให้กับร่างกายนะคะคือเราจะหลีกเลี่ยงตัวยาที่เป็น กลุ่มยาฆ่าเชื้อกลุ่มยาปฏิชีวนะนะคะพวกกลุ่มยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAID ทั้งหลายพวกนี้มันจะก่อผลข้างเคียงกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะเพราะว่าเขาจะไปฆ่าพวกจุลินทรีย์ฝ่ายดีไปด้วยเพราะฉะนั้นที่เรายิ่งเด็กใช้ยากลุ่มนี้จะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในส่วนของแพทย์ทางเลือกเราจะไม่แตะยาตรงนี้เนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ หมอไม่เคยให้ลูกกินยาเคมีพวกนี้แล้วก็ใช้วิธีการนี้จนภูมิเขาแข็งแรงมากแล้วเขาไม่เคยติดเชื้อพวกนี้แล้วก็ไม่ว่าเขาติดเชื้ออะไรมามีไข้24 ชั่วโมงแล้วหายแบบหายสนิทแล้วไม่มีอาการลุกลามหรืออาการข้างเคียงอื่นๆเลยนะคะลูกหมอไม่ เคยไอไม่เคยไอไม่เคยอักเสบมีเสมหะอะไรพวกนี้นะคะเนื่องจากว่าเราดูแลอาหารแล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ไม่ทำลายจุลินทรีย์ฝ่ายดีในลำไส้ไม่ทำลายระบบนิเวศในลำไส้ซึ่งเขาเป็นระบบที่สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอค่อนข้างจะดูแลเรื่องนี้แล้วก็ใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษมากๆมันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเด็กมีการไอหรือมีเสมหะเริ่มแบบมีคืดคาดนะคะซึ่งการคืดคาดแบบนี้จะทำให้เด็กอาเจียนได้ง่ายนะคะแล้วก็ช่วงที่เด็กติดเชื้อเนี่ยเด็กจะทานได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทานเยอะเพราะบางทีทานเยอะไปเนี่ยช่วงที่ได้รับเชื้อเนี่ยร่างกายเขาจะไม่พร้อมย่อยเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสสูงที่เด็กจะอาเจียนได้ถ้าน้องอาเจียนนะคะ ก็พยายาม กินอาหารอ่อนๆหรือกินพวกน้ำซุปกระดูกนะคะน้ำซุปกระดูกใส่ผักตุ๋นใส่เกลือพวกนี้นิ่มๆนะคะให้น้องทานไม่ต้องทานเยอะค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะย่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าพอช่วงที่มีไข้ร่างกายไม่ได้พร้อมกินแล้วก็ไม่ต้องการสารอาหารเยอะมากแล้วเพราะว่า เขากำลังเน้นเรื่องของการกำจัดเชื้ออยู่นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของถ้าสมมุติว่า มีไข้เสร็จแล้วนะคะ ไม่กินยาลดไข้เนี่ย24ถึง36 ชั่วโมงไข้ก็จะลงนะคะไอถ้ามีการไอเนี่ย หรือมีเสมหะพวกนี้หมอบอกแล้วว่าสามารถทานตัวแกมมาออริซานอลได้นะคะช่วยในการรักษาแล้วก็ถ้าสมมุติว่า มี อาการที่ น้องยัง เรียกว่า อ่อนเพลียนะคะไม่เจริญอาหารค่อนข้างจะโทรมนะคะ พยายามคือถ้าสมมุติมีตัวช่วยหมอจะให้ทานตัวเอนไซม์นะคะเอนไซม์จะช่วยกันย่อยแล้วก็เป็นพลังงานของเซลล์เพราะฉะนั้นการย่อยที่ดีจะช่วยให้การฟื้นฟูเร็วขึ้นในเด็กป่วยนะคะบางคนเนี่ยป่วย 3-4 วันนะคะ ค่อนข้างเรื้อรังเลยแล้วมันจะทำให้ ช่วงที่ป่วยทานได้น้อยเพราะนั้นเขาจะดูอ่อนเพลียง่ายนะคะเพราะนั้นสามารถทานพวกนี้ได้และถ้าใครมี อาหารกลุ่มของที่เป็นบำรุงระบบลำไส้นะคะก็คือกลุ่มพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกนะคะไม่ว่าจะเป็น กรีกโยเกิร์ตนะคะถ้าใครมีคีเฟอร์ทานคีเฟอร์เลยนะคะหรือทานตัวกัดฟาร์มซึ่งเป็นผง พรีไบโอติกที่ทำจากกล้วยหอมพวกนี้คือชงดื่มนะคะมันเป็นผงชงดื่มหรือผสมในอาหารได้เลยเพราะมันละเอียดมากพวกนี้นะคะแล้วก็ใส่ไปพร้อมโยเกิร์ตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันการไอเสมหะและการอักเสบต่างๆจะหายได้ไวขึ้นนะคะคือยิ่งปล่อยให้ป่วยหลายวันเนี่ยเขาจะมีภาวะหนึ่งที่เรียกว่าเหมือนท้องผูกเนื่องจากเด็กจะทานได้ไม่ดีแล้วก็จะมีภาวะท้องผูกมันจะยิ่งการท้องผูกเนี้ยจะทำให้ยิ่งก่อการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารเพื่อลำไส้กลุ่มพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกธรรมชาตินะจะช่วยให้ ลดเรื่องของการอักเสบและการไอลงนะคะแล้วก็ทำให้หายไวขึ้นน้องจะไม่ซมนะคะอันนี้คือการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกซึ่งส่วนใหญ่แล้วแม่ๆที่ดูแลแบบแพทย์ทางเลือกนะคะก็จะค่อนข้างมือโปรกับวิธีการแบบนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะติดใจนะคะติดใจกับการรักษาพวกนี้ทีนี้สิ่งที่หมอจะเน้นย้ำก็คือช่วงที่ลูกป่วยอะค่ะพยายาม ลดเรื่องของการกินนมวัวนะคะบางทีลูกทานไม่ได้เราก็ให้กินนมวัวจริงๆแล้วนมวัวย่อยยากนะคะนมวัวย่อยยากสำหรับเด็กนะคะจะยิ่งทำให้น้องอาเจียนได้ง่ายนะคะแล้วก็มีอาการคืดค่ามีอาการอักเสบได้เนื่องจากในนมวัวจะมีตัว แลคโตสซึ่งเป็นน้ำตาล แลคโตสเป็นน้ำตาลจืดนะคะตัวนี้จะก่อการอักเสบยิ่งถ้าช่วงที่เขาป่วยเนี่ยระบบการย่อยเขาค่อนข้างจะ เขาเรียกนะ ประสิทธิภาพน้อยลงนะคะและถ้ากินอาหารย่อยยากเนี่ยก็จะยิ่งทำให้อาเจียนหรือคืดค่าหรืออักเสบได้ง่ายแล้วก็กลุ่มผลไม้นะคะไม่ควรทานเลยผลไม้จะย่อยยากและก่อการอักเสบนะคะรวมไปถึง ของทอดนะคะของหวานทุกชนิดเครื่องดื่มใส่น้ำตาลทุกชนิดงดนะคะเพราะว่า หวานทุกชนิดจะไปลดการทำงานประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวลงเพราะนั้นการกำจัดเชื้อจะช้าพอช้าปุ๊บเชื้อจะแพร่กระจายลุกลามและจะยิ่งรักษา ยากขึ้นนะคะ อันนี้คือวิธีการดูแลถ้าหมอแนะนำสำหรับคนที่มีลูกนะเตรียมตัวตอนที่แม่ตั้งครรภ์เนี่ยเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะบำรุงร่างกายให้พร้อมเมื่อคลอดแล้วอ่ะเพื่อจะได้มีน้ำนมให้เยอะแล้วเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่ให้นานที่สุดนะคะอันนี้จะช่วยลดภาวะ การติดเชื้อให้ลูกได้เพราะน้ำนมแม่จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากหมอเองให้ลูกถึง3ขวบและ4ขวบนะคะคือ อันเนี้ยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี หลัง1ปีน้ำนมแม่จะ สารอาหารในนมแม่จะน้อยนะคะแต่ยังคงมีเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอยู่นะคะที่ดีรวมถึง ความสาย เขาเรียกนะสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกยังมีอยู่โดยเฉพาะให้ดูดจากเต้านะคะให้ดูดจากเต้าจะดีที่สุดเอาไว้ไลฟ์หน้าหมอจะมาคุยเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะอีกครั้งหนึ่งถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้สวัสดีค่ะ